สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ช่องสายรุ้งเองค่ะก็มีเรื่องราวข่าวคราวที่จะมารายงานบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้จะมารายงานราคายางพาราประจำวันนี้นะครับอันดับแรกมาดูที่ราคาน้ำยางสด ไม่ต่ำกว่า 35% ก็คือ DRC นั่นเองครับวันนี้ราคา 68 บาท 50 สตางค์นะครับวันนี้เริ่มดีขึ้นปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 20 สตางค์จากเมื่อวานนั่นเองครับยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคาก็จะอยู่ที่ 64 บาท 20 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ปรับตัวลดลงไปเล็กน้อยที่ 32 สตางค์นั่นเองครับยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคากลางก็จะอยู่ที่ 67 บาท 36 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 56 สตางค์จากเมื่อวานนั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 100% จะได้ขายในราคานี้ก็คือ 51 บาท 60 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาแล้วที่ 50 สตางค์จากเมื่อวานนั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 50% สดราคาก็จะอยู่ที่ 25 บาท 80 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 25 สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมงราคาก็จะอยู่ที่ 28 บาท 38 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ก็ปรับบวกเช่นเดียวกันที่ 27 สตางค์นั่นเองยางก้อนถ้วย DRC 58% ค้างคืนราคาก็จะอยู่ที่ 29 บาท 92 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 29 สตางค์นั่นเองครับยางเครปยางก้อนถ้วยชั้นต่ำราคาก็จะอยู่ที่ 32 บาท 80 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 25 สตางค์นั่นเองครับแล้วเราก็ไปดูการซื้อขายราคายางพาราของต่างประเทศพร้อมๆกันเลยนะครับ